ว่าจะให้ข้อมูล
สำหรับคดีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนเป็นคดีที่ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจมานะครับก็เป็นคดีที่เป็นที่สนใจประชาชน หลังจากที่อภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาผมถูกประท้วง 24 ครั้ง ผมได้ติดตามต่อว่าแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนนาฬิกาเพื่อนนะครับที่บอกว่าเป็นของเพื่อนของพลเอกประวิตรที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ผมได้ตรวจสอบไปยังศาล นะครับศาลแพ่งถึงมรดกคดีมรดกของเพื่อน นะครับปรากฏว่าในคดีมรดกนั้น นะบัญชีทรัพย์ที่ยื่นทายาทยื่นมาไม่มีทรัพย์มรดกสักเรือนหนึ่ง ทรัพย์นาฬิกาเป็นทรัพย์มรดกสักเรือนหนึ่งที่ยื่นมาและการหลักฐานการแบ่งมรดก ที่มีการแบ่งมรดกของทายาทนะครับไม่ปรากฏมีนาฬิกาสักเรือนหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ผมตรวจสอบและทางกรรมาธิการปปชในขณะที่ผมเป็นสสอยู่ก็ได้ส่งเรื่องไปยังปปชเพื่อให้รื้อฟื้นคดีใหม่นะครับเพราะถ้ารื้อฟื้นคดีใหม่ก็จะสามารถตรวจสอบได้ สิ่งที่เป็นข้อบกพร่องที่เราเห็นในการตรวจสอบในชั้นกรรมาธิการปปชก็คือในเรื่องของการที่ยังไม่ได้ตรวจสอบเชิงลึกว่าที่แท้คืออะไรบ้างปปชเชื่อง่ายเกินไปเชื่อเร็วเกินไปนะแล้วจงใจจะเชื่อเกินไปหรือไม่ นะครับ
แล้วมันมีแนวโน้มที่จะรื้อฟื้นคดีได้ไหม
ถ้าตามหลักกฎหมายได้แน่นอน นะครับแต่ตอนนี้เหมือนกับว่า จะช้าไปหมดจะประวิงไปหมดจะไม่นำเรื่องขึ้นมาพิจารณาและจะมีเงื่อนไขบอกว่ามันตีความกฎหมายจะรื้อฟื้นได้อย่างไรผมเคยพูดในสภาแล้วก็คือมีเงื่อนไขมากมายที่จะไม่เจอ นะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากเรียนก็คือว่าการส่งเรื่องไปยัง ต่างประเทศโดยผ่านอัยการสูงสุดตามพรบความร่วมมือระหว่างประเทศในคดีอาญาพ.ศ. 2535 คณะกรรมการปปชไอ้ปปชยังไม่เคยทำนะครับ เพียงแต่ส่งเรื่องเฉยๆไม่มีอำนาจบังคับเขาก็ไม่ส่ง ข้อมูลนาฬิกาปปชมี serial number คือเลขประจำเครื่องนาฬิกาเรียบร้อยแล้วง่ายมากครับ ส่งไปรู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของนาฬิกาแต่ไม่พยายามทำ ส่งไปอย่างเดียวอันนี้เป็นข้อพิรุธ เรามองย้อนไปอีกนิดนึงครับ ที่มาปปชประธานปปช เคยเป็นอะไรครับรองเลขาธิการฝ่ายการเมืองของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับคณะกรรมการกรรมการปปชเนี่ย มาจากไหนครับ มาจากกระบวนการรัฐธรรมนูญ60ซึ่งมีส่วนที่วุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.เป็นผู้แต่งตั้งและกระบวนการสรรของพล60มันเชื่อมโยงยึดโยงกับอำนาจที่ยังไม่เป็นประชาธิปไตยจริงๆอยู่ เรื่องนี้เป็นปัญหาสำคัญหรือไม่ จากกรณีที่ศาลปกครองที่คุณวีระสมความคิดไปยื่นเรื่องที่ศาลปกครองทั้งศาลปกครองสูงสุดสั่งให้มีการเปิดเผยข้อมูล ปรากฏว่าปปชยังมีเรื่องมามีหนังสือมาที่ศาลปกครองบอกว่าจะให้ยังไม่ทราบอีกว่าจะให้ส่งอะไรบ้าง นะครับมีอะไรบ้างที่ส่งให้และเหมือนกับว่าจะพยายามให้พ้นจากช่วงเลือกตั้งไปเพราะกำหนดเนี่ยคือวันที่13ถูกไหมครับนะที่ภายใน15วันนี้13 พฤษภาคมนั่นคือก่อนเลือกตั้งนะครับถ้าเปิดมาก่อนนั้นมีผลต่อการเลือกตั้งแต่นั่นคือความตรงไปตรงมาของศาลปกครอง แต่ปปชพยายามที่จะ เหมือนกับมีอะไรมาถามเพื่อจะให้เลื่อนเลยไปหลังเลือกตั้งหรือไม่ ผมคิดว่าปปชควรจะเป็นองค์กรที่เป็นแบบอย่างขององค์กรอื่นเพราะเป็นองค์กรหลักองค์กรกลางที่ได้ชื่อว่าองค์กรกลางนะครับในการที่จะปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันต้องทำตัวเป็นแบบอย่างนะครับให้องค์กรอื่นๆได้ทำตรงไปตรงมาถ้าปปชซึ่งเป็นองค์กรที่ปราบปรามทุจริตไม่ทำ และทำอาการยึกยักแบบนี้เหมือนกับ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจว่าพยายามจะให้พ้นหรือเปล่าพ้นการตั้งเพื่อให้พลเอกประวิตรพ้นบ่วงตรงนี้หรือเปล่าเป็นข้อสงสัยใช่หรือไม่ผมตั้งคำถามนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นมาผมว่าความเชื่อถือองค์กรของปปช มันน่าเชื่อถืออีกหรือ ยังจะน่าเชื่อถืออีกหรือ นะครับที่มาก็ยังมีข้อสงสัยแล้วการกระทำต่างๆก็ข้อสงสัยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมคิดว่าถ้าประเทศเราเป็นอย่างนี้ ให้ก้าวไกลเข้าไปแล้วกัน
ท้ายแล้วกระแสตอบรับในพื้นที่นี้เป็นไงบ้างต้อง
นะครับ <laughs>